อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันที่ สิบหก นะครับ มิถุนายน สองห้าหกแปด ขณะนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบ นะครับ ต้นที่ห้าสวยเนาะ เหลือง นะครับ มีหน้าหน้าทองหน่อยนึง นะครับ นี่ มีขาวศิวานนท์อีกสีหนึ่งนะครับ นี่ อุ้ย แม่ มือบางโตนี่มันแบบ จะบิดจะอะไรบางทีมันก็ต้องระวังอะเนาะ ดอกมันบานกำลังสวยเลย คือ คือตะกี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยากบิด บิดเข้ากล้องให้มันเห็นชัดๆก็บิดแรงไปหน่อย หักเลย นะครับ สวยดี ต้นที่ห้า นะครับ มีรอยตรงนี้หน่อยหนึ่งหายดีเรียบร้อยเห็นปะ ไม้เขารักษาตัวเองได้นะครับ ชวนชมน่ะ เขารักษาตัวเองได้ แล้วก็ไม้เบ่งตัวดี สมบูรณ์แข็งแรงต้นที่ห้า เนี่ยครับ ใครจะเอาแล้วเป็นไม้เลี้ยงเก่าเลี้ยงนานนะนี่ไม่ใช่ไม้กิ่งใหม่นะ ตัดทดหนึ่งมีดแล้วให้กล้องเป็นอะไรนี่มืดตื้อๆเลย ตัดทดหนึ่งมีดแล้วต้นใหญ่สวย ขอเจ็ดร้อยครับ ขอเจ็ดร้อย ใครชอบทักมา อันนี้ก็ ตัดทดเรียกพุ่มแต่ต้นใหญ่มากต้นที่หก โขดใหญ่สวย นะครับ ดอกสวย นะครับ พุ่มมันจะเล็กไปหน่อยเพราะตัดทดเรียกพุ่ม แต่ไม่เกินสองสามเดือน ไม่เกินสองเดือนหรอกครับ ได้แบบนี้ นะครับ ต้นที่หก สวยมาก สวยมากใช้ได้เลยนะครับ นี่ดอกกำลังมาเลยเห็นไหม เดี๋ยวรอบเนี้ยจะใหญ่ รอบเนี้ยจะได้แบบนี้เลย เนี่ยสวย สวยมากนะครับ รอบรอบเนี้ย อันนี้คือ อันนี้คือก็ตัดทดหนึ่งมีดเหมือนกันต้นที่หนึ่งเนี่ย ได้แบบนี้ทรงสวยมาก โชว์ได้เลยอ่ะ โชว์หน้าบ้านได้เลยเนี่ยเห็นปะ ทรงเข้ารูปเข้าทรงสวย อันนี้มันอยู่ในกระถางใหญ่นะบางโตเลี้ยงใส่กระถางใหญ่ไม่ได้ใส่กระถางเล็ก เพราะว่าหนึ่งมันดูแลง่าย แล้วก็สองคือ เอ่อ ตรงนี้มันว่างก็วางไปวางติดติดกันมากๆไม้มันดูเบียดเบียดอ่ะบางโตชอบวางไม้ห่างๆนะครับ ตอนนั้นพอมันขึ้นเต็มไปหมดมันแน่นไปหมดไงดูแล้วมันแน่นเบียดไปหมดมัน พออันไหนที่บางโตห่างได้บางโตจะวางสังเกตดีๆดิบางโตเลี้ยงไม้จะวางห่างไม่วางชิด เพราะวางชิดไม้มันไม่สวย มันไม่กลางกิ่ง นะครับนี่นี่ต้นที่หนึ่ง ตัดทดหนึ่งมีดแล้วที่ที่พูดเรื่องตัดทดหนึ่งมีดคือเลี้ยงนานแล้ว ไม่ใช่ไม้เสียบใหม่ไม่ใช่ไม้กิ่งใหม่ไม่ใช่ไม้เพิ่งโต โขด ก็เท่ากับว่าไม้ต้นเนี้ยเลี้ยงมาอย่างน้อยต้องมีปีปีครึ่งหลังจากการเสียบเรียบร้อยถึงสองปีเพราะนั้นไม้มันจะเขาจะสมบูรณ์แข็งแรงมากโตไวใหญ่เร็วดูดอกดิ เลี้ยงง่ายตายยากโตไวใหญ่เร็ว เนี่ยแดงมีอยู่สองต้นที่แบบจัดจ้านนะครับใครจะเอาก็ ทักมามีต้นที่หนึ่งกับต้นที่เจ็ดเนาะอันนู้นดอกมันเพิ่งจะเริ่มแทงแทงตูม ต้นละเจ็ดร้อยสามต้นสองพัน นะครับอันนี้มีสามสีนี่ดอกแดงมาแล้วแดงมาแล้วแดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็อันนี้เป็นชมพูอีกสีหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นระฆังทองนะครับเนี่ย ต้นที่สองอันนี้ก็สวยต้นละเจ็ดร้อยต้นที่สามนี่ใช้ได้เลยนะ ลูกไม้ดอกตัวนี้ให้ดอกดี เนี่ยดอกแตกๆอย่างเงี้ยเด็ดทิ้ง นะครับเด็ดทิ้งเอาไว้ก็เกะกะละลาน ทำให้ดอกอื่นมันดู ไอ้นี่ไปด้วยนะครับ หรือว่าทรงดอกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะเนี่ยบางโตก็เด็ดทิ้งไปเรื่อยเปื่อยเลย ทรงดอกมันบานแฉ่งๆอย่างเงี้ยดูดิ เออต้นที่สามนี้ก็สวยอันนี้ก็เพิ่งตัดทดกิ่งพุ่มเริ่มมายังไม่ใหญ่ นะครับ ก็สวยใช้ได้แล้วนะครับต้นที่สามเนี่ยดูมือบางโตดิต้นต้นมันใหญ่นะแต่ว่าทรงมันอาจจะดูเล็กเพราะว่าพุ่มมันยังมาได้ไม่เต็มที่ นะครับก็ขายแค่เจ็ดร้อยอ่ะสามต้นสองพันใครจะเอาก็ทักมานะครับชอบต้นไหนก็บอก อันนี้มีสามสีอันนี้สีนี้สีชมพูตัวนี้ยังไม่มานะครับอันนี้มาแล้วห่อซับมาแล้วแล้วก็น้องผักบุ้งมาแล้วโขดเบอเริ่มเลย โขดบักเป้งเลยเนี่ย นะครับพุ่มสวยเนี่ยตัดทดมีดหนึ่ง ไม้ก็จะเข้าเข้ากิ่ง น่าจะได้อีกสักมีดหนึ่งคงจะสวย แต่พุ่มมันมันตีพุ่มแล้วอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็สวยเหมือนกัน นะครับนี้ก็ขอเจ็ดร้อย แล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่อันนี้มีสี่สี มีอันนี้สีหนึ่งตรงนี้ดอกกำลังจะมามีเหลืองแล้วก็มีตรงนู้น ต้นที่เก้านี่ก็สวยอันนี้ใหญ่ดีใหญ่โตมโหฬารดีอันนี้ก็ขอเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มีตรงนู้นนะครับพาดูสองปี๊บ ตรงนี้ต้นใหญ่ดี นี่ อันนี้ต้นที่สิบเอ็ดนี่ห่อซับ สวยไหมนี่ดอกกำลังมาเนี่ย ดอกมาพลือพลักพลัก ดอกมันใหญ่เนาะห่อซับเนาะ ห่อซับนี่โคตรใหญ่สวยต้นที่สิบเอ็ด ต้นที่สิบสองเป็นแดงตัวนี้นะครับต้นที่สิบสอง ดอกมาเรื่อยๆแหละสวยดีต้นนี้สวยสวย ใช้ได้ดอกมาเรื่อยๆมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับเนี่ย นี่ต้นที่สิบสองสวยแล้วก็แดงกุหลาบดอกใหญ่ต้นที่สิบสาม อันนี้ก็กลางกิ่งไปเรื่อยดอกก็มาเรื่อยนะครับเนี่ย อันนี้ก็สวย ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยต้นละเจ็ดร้อยต้นละเจ็ดร้อย นะครับสามต้นสองพัน แล้วก็ หน้าวังต้นนี้ใครจะเอาบางตัวก็ขาย แปดพันไม่ขายขายแค่ห้าพันเหมือนพี่ต่อไปต้นนึงนะเดี๋ยวรอหน่อยรอมันแห้งหน่อย พี่ต่อเขาเอาไปแล้วขอห้าพันนะครับลดไปเลยต้นละสามพันเนี่ยขอห้าพัน ขอห้าพัน อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ขายไปปล่อยเลยใครจะเอาสูงเมตรกว่านะ กิ่งใหม่นะกิ่งใหม่ นะครับต้องไปตัดทดสักมีดนึงหรือไม่ตัดแล้วก็ได้นะครับนี่ดอกมันหมดแล้วนะครับขายแค่ห้าพัน จากแปดพันน่ะขายแค่ห้าพันดูเต็มกระถางหกปี๊บเลย ขอแค่ห้าพันเนี่ยกลางใบกลางอะไรแล้วเดี๋ยวดอก อุ้ยไม่เกินสองเดือนดอกรอบใหม่ก็มานะครับนี่ มีรอยกิ่งที่มันดอกมันเยอะจัดอะจนกิ่งมันไม่โดนแดดจนกิ่งมันเสียเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยแทงแล้วเห็นไหม เนี่ยไม้เขาดูแลตัวเองได้เนี่ยแทงแล้ว เห็นไหมแทงกิ่งให้มันได้แดดเถอะให้มันใบกลางเถอะเดี๋ยวสวยที่รอบที่แล้วที่มันมัน มันเนี่ยมีกิ่งเสียเงี้ยโอ้โหดอกมันเยอะไปบางตัวก็บ้าพลังเกินจริงๆเขาไม้อะเขาไม่ให้ดอกเยอะขนาดนั้นคือให้ดอกเยอะขนาดนั้นน่ะต้องระวังถ้าโดนฝนต้องต้องต้องรีบเด็ดดอกทิ้งเนี่ยเป็นประสบการณ์แบบบอกกล่าวให้ท่านลูกค้ารู้เลย ไม้ถ้ามันดอกเยอะหน้าแล้งไม่เป็นไร ให้มันออกดอกไปเถอะ นะครับแต่ถ้าหน้าฝนน่ะถ้ามันดอกเยอะอย่างนั้นน่ะมันออกดอกไม่เป็นยะเป็นยางเลยตอมันเก่าไง แล้วมันไม่ได้มันเพิ่งเสียบได้มันเพิ่งให้ดอกแรกไง ตอมันเก่าแล้วสมมติดอกมันมาเยอะๆอย่างนั้นน่ะไม่ถ้ามีใบอ่ะดีกว่ามีใบเยอะๆไม้มันโตเร็วแต่ถ้ามีดอกเยอะๆไม้มันไม่โตแล้วมันทำให้ใบเบยเสียไปด้วยเนี่ย ไอ้กิ่งที่แฮะไอ้ที่ที่เป็นเน่ายอดอย่างเงี้ยเห็นป่ะไม่ได้กิ่งที่มีดอกนะมันโดนโดนโดนดอกบังแสงจนตัวเขาอ่ะเสียเนี่ยดูดิแตกมาพอมันได้แดดมันแทงเลยนะครับตอญี่ปุ่นน่ะได้แดดแทงเลย เนี่ยเลยขายปล่อยเลยต้นเนี้ยจากแปดพันขอห้าพัน และใหญ่มากด้วย ห้าพันขอค่าส่งสามร้อยรอดอกรอบใหม่ใครเคยเห็นแล้วก็จะรู้ว่ามันเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเห็นเปล่ามันจะดีเลย คือตอนที่ฝนตกบ่อยๆฝนตกทุกวันน่ะดอกมันไม่ค่อยมาใช่ไหมดอกไม่ค่อยมีดอกน้อยมีแต่ใบ พอฝนห่างช่วงแล้วเนี่ยดอกเริ่มมาเนี่ยดูดิจะไม่มีกิ่งเสียเลยคือทีเนี้ยทั้งมาแบบมาเต็มอ่ะ ดูดิดูออกดอกดิ เนี่ยดูออกดอกสิดูสิ เนี่ยพอตอนพอตอนได้ดอกเอ้ยได้แดดเยอะๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะ ทีเนี้ยใบก็กลางดอกก็มาโอ้โหแจ๋วเลยนี่แล้วก็ไม้มันจะเบ่งตัวเร็วทุกวันสังเกตดีๆดิพอมันอย่างเงี้ยไม้มันจะเบ่งตัวเร็วดอกมันจะมาดีทุกวันเพราะมันได้ใบสังเคราะห์แสงคือหาอาหารได้ครบถ้วนสมบูรณ์ไงเอาอาหารที่เก็บขึ้นมาปรุงให้สุกแล้วก็เอาไปเลี้ยงต้นเนี่ยเห็นป่ะต้นจะเบ่งไวมากในขณะที่ยักษ์ญี่ปุ่นต้นนั้นต้นจะเบ่งช้า เพราะว่ามันมีดอกเยอะมากนะครับนี่ อันนี้ตามธรรมชาติบังคับกันไม่ได้มันจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องปล่อยเนี่ยเราก็แค่ช่วยเขาเด็ดเด็ดออกให้มันใบมันกลางพอใบมันกลางแล้วเดี๋ยวมันสวยเลย นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ขอแปดพัน ค่าส่งสามร้อยใหญ่มาก ใครอยากได้ก็ทักมาบอกบางโตแล้วกันลดได้นิดหน่อยอ่ะ นี่ต้นหนึ่งนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้สุดสุดตอง โอ้โหดูดิดูมือบางตัวมีหน้าหน้าทองด้วยนะนี่ก็ขอแปดพันนี้สุดตรงอันนี้คือไม้ชั้นครูอยู่แล้วไอ้เรื่องความสวยของดอกอะไรไม่ต้องพูดถึง มาเต็มมากนะครับนี่ นี่บานยังไม่เต็มฟอร์มนะเนี่ยเพิ่งจะเริ่มมามันผ่านฝนไง ดูโขดเดี๋ยวมีหน้าหน้าทอง สวยยังไม่ได้ตัดแต่ง บางตัวคิดว่าจะไม่ตัดแต่งอะไรเยอะหรอกตัดแค่ลอยๆนี่ออก ก็สวยละ เนาะสวยจริงๆเต็มกระถางหกปี๊บเนี่ยขอแปดพัน ใครชอบก็ทักมานะครับต่อราคานิดราคาหน่อยบางตัวไม่ว่าหรอกเพราะว่าของพันนี้มัน มันต่อรองกันได้นิดหน่อยแต่เยอะๆบางตัวก็ไม่ไหว นะครับขอแปดพันค่าส่งก็ขอ สามร้อย นะครับ อ่ะอันนี้ชุดนี้ลูกค้ารับแล้วเด้อเดี๋ยวถอนให้คืนนี้นะ เอ่อไซส์กระถางหกนิ้วชื่ออะไรนะคุณพี่อะไรนะ คุณพี่นี่เจ้าใหม่นะนัท นัทนิชานะครับนัท นิชานะครับอยู่ อยู่สงขลานี่สิบต้นนี้นะครับลูกค้ารับแล้วเด้อนะครับสิบต้นนี้ลูกค้ารับแล้วเด้อ นะครับหมดละอ่ามีมีแปดนิ้วมีแปดนิ้วอ่ามีแปดนิ้วอีกสิบต้นนี่ แต่แปดนิ้วนี่แปดนิ้วนี่สิบต้นขอพันหนึ่งนะ แปดนิ้วนี่ขอต้นละร้อยนะใหญ่เหมือนกัน นะครับแปดนิ้วนี่ขอต้นละร้อยนะ นะครับมันใหญ่กว่าใหญ่กว่าตั้งเท่านึงเนี่ย นะครับขอเพิ่มราคาอีกนิดเดียวอ่ะนะครับขอเพิ่มราคาอีกเท่าไหร่สามสิบบาท นะครับโดนค่าส่งไปแล้วก็ร้อยกว่าบาทนะครับก็เหลือไม่เท่าไหร่หรอกนะครับแต่อยากขายบางโตไม่ค่อยขายรายต้นนะบางโตขายไม้เหมาเพราะว่ามันได้ราคาถูกหน่อยบางโตก็ ขายถูกๆอ่ะบางโตไม่ชอบไปแข่งขันกับใครเขาขายรายต้นกันต้นละเท่าไหร่แปดนิ้วร้อยห้าสิบใช่ไหม ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบบางโตขายต้นละร้อยแต่ซื้อสิบต้น ส่งฟรีด้วย อี เอ็ม เอส นะครับไม่ได้ส่งฟรีแบบธรรมดาก็ก้องแกงกะกิ้งกะกังนะส่งฟรี อี เอ็ม เอส เร็วมากนะครับขอให้มันแบบลากไม่แฉะแบะมากแพ็คส่งแป๊บเดียวถึง เนี่ยสิบต้น ขอพันบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส โอ้โห ใครเคยรับไปแล้วไซส์แปดนิ้วก็จะรู้ว่าค่าค่าส่งมันเท่าไหร่แล้วก็เร็วจริงไหม นะครับแล้วก็อันนี้ลูกค้ารับแล้วชุดที่หนึ่ง แล้วก็ชุดที่สี่ลูกค้ารับแล้วนะครับมีชุดที่สองนี่ชุดที่สองนี่ มีแดงอุดมทรัพย์ต้นหนึ่ง ต้นละห้าร้อยนะแล้วก็ลูกไม้ตัวนี้แบบเดียวกับไอ้ต้นสองปี๊บอะนะครับใหญ่พอๆกัน นะครับดอกใหญ่สวย นะครับเนี่ยไม้ไม้ทรงเจนเดียวกันเลยแต่อันนี้มันเล็กกว่ากันโอ้โหเล็กกว่ากันสองเท่า นี่ ชุดที่สองชุดที่สองแล้วก็แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ สวยเวอร์วังอลังการสวยจริงสวยจังสวยกระมังถังแตก มันสวยจริงนะไม่ได้สวยเล่นๆนะไม่ได้สวยแบบสวยขอไปทีนะไม่ใช่ รากก็สวยนี่ชุดที่สองยังอยู่ สามต้นพันเอาไปเลย นะครับแล้วก็อันนี้นี่ นี่ สวยมากอันนี้เป็นไม้เพาะเม็ดนะสองต้นเนี้ยอันนี้ใครจำดอกได้ก็คือที่เป็นเนี่ยเนี่ยที่เป็นชมพูแจ๋นๆเนี่ยอมแดงๆบานเย็นดิต้องเรียกว่าบานเย็นแล้วอันนี้ดอกแดงดอกใหญ่ๆไงอันนี้เป็นไม้เพาะเม็ดนะแล้วอันนี้เป็นสีของตอแล้วก็มีดอกแดงสองชั้น นะครับนี่ สามต้นขอพันเดียวชุดที่สามเอ้ย ไม่ใช่ชุดที่สามเว้ยอันนั้นชุดที่ แหม่บางตัวลืมแล้วอันเนี้ยชุดที่สอง มาชุดที่สอง อันนี้ชุดที่สาม นี่ชุดที่สามเป็นแดงอุดมทรัพย์แล้วก็มีไม้เพาะเม็ดสองต้นเออ ชุดที่สามใช่ไหมนี่นี่นี่ อันนั้นเป็นไม้เพาะเม็ดที่เหลืองเหลืองชมพูชมพูขาวๆเนี่ยแล้วก็มีดอกแดงตัวนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์นี่ต่อยักษ์เอ้ยต่อญี่ปุ่น นี่ชุดที่สาม ชุดที่สี่ไปแล้วชุดที่ห้าเออนี่ชุดที่ห้านู่นมีบางค้าต้นหนึ่งมีดอกแดงลูกไม้ต้นหนึ่ง นะครับมีดอกแดงลูกไม้ต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้สี่สีนี่ต้นเดียวนี่ชุดที่ห้าอ่าอันนั้นชุดที่หก อ๋อสามต้นนั้นชุดละพัน ชอบก็ทักมาไม่ชอบก็ผ่าน นะครับขายง่ายๆอย่างนี้แหละ อ่ะเมื่อเช้าลูกค้าถามดูเพชรหน้าวังหน่อย เนี่ย เนี่ยไม้เพาะเม็ดมันเข้าทรงแล้วเห็นไหม อยากตัดทดจังเลยแต่บางตัวจะไม่ตัดทดนะปล่อยย้วย เพราะว่าอยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้ไปทั้งเต็มร้อยอ่ะไม่อยากตัดแบ่งใครทั้งนั้น นะครับจะว่าบางโตว่าเขี้ยวงก เราก็ต้องคิดถึงใจคนที่เขา ซื้อต้นเนี้ย มันเป็นไม้แม่ไม้เพาะเม็ดใช่ไหมถ้าซื้อไปแล้วไม้มันมีการตัดขายไปแล้วอ่ะเขาก็จะนอย แต่ถ้าบางโตตัดทดกิ่งแบบเอามาเอาแบบตัดทดเรียกพุ่มอะไรเงี้ยบางโตก็จะบอกนะแต่เรื่องเอาไปขายใครบางโตไม่ตัดขายใครทั้งนั้นนะมีคนมาขอซื้อทุกวันแหละขายกิ่ง <coughs> เพราะดอกมันแปลกมันสวย พวกนี้มันดอกแปลกๆนั้นนะตัดไปรับรองไม่ซ้ำได้ดอกใหม่ๆแต่บางโตจะไม่นะบางโตขอให้สัจจวาจาหรือว่าจะจะไม่ตัดกิ่งที่เป็นแม่ไม้เนี่ยไปขาย นะครับนอกจากมาซื้อที่ร้านแล้วมาเอากิ่งพวกที่มันมีอยู่แล้วอ่ะกิ่งแดงที่ตัวบางโตเองกิ่งแดงไอ้แดงอะไรนะแดงหน้าร้านอ่ะอะไรนะแดงสุขใจเอ้ยแดงอุดมสุขน่ะ แล้วก็แดงลูกไม้ของบางโตเองแล้วก็พวกไม้สีที่มันมีมีขายตามท้องตลาดที่มันกิ่งยาวๆเขามาขอตัดมาได้ แต่ถ้าหากเป็นแม่ไม้เพาะเม็ดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะไม่ตัดขายใครนะจนกว่าจะมีคนซื้อไปหรือจนกว่าจะไม่มีคนซื้อจริงๆถึงจะขายแต่คงจะไม่ตัดขายแหละก็คงจะตัดแล้วก็เสียบชำไว้เป็นกิ่งตอนกิ่งชำสบายใจกว่าไม่ต้องมาแบบอ้าวกูเคยเอาของเขาไปขาย เพราะบางโตรอเจ้าของ แล้วก็ให้เขาเอาไปทั้งต้นทั้งหมดทั้งมวลเลยไม่เก็บไว้เลย จะได้ภูมิใจว่า สบายใจว่าตัวเองมีไม้ที่เป็นคอลเลกชันของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าว่าต้นแม่อยู่ที่กูแต่กิ่งแม่งถูกตัดเอาไปเสียบต้นอื่นไปซะแล้ว ไม่เอาบางโตเป็นคนเลี้ยงไม้อะบางโตเข้าใจบริบทเข้าใจจิตใจเข้าใจความรู้สึกนี้ดีแต่ก่อนบางโตไปซื้อไม้ก็ได้ต้นแม่ไม้เพาะเม็ดมาก็จริงแต่ ตัวตัวกิ่งถูกตัดเสียบไปโอ้โหอีลุยฉุยแฉกแล้วเสียบเป็นร้อยต้นแล้วบางโตก็ได้ต้นแม่มามันก็เฉยๆเพราะว่า เพราะว่าอะไรอะเพราะว่ามันโดนตัดไปเยอะแล้วแต่นี่คือไม่มีไม่เคยนี่มาแล้วหน้าวัง นี่เป็นราน้ำค้างเป็นราน้ำค้างไม่เป็นไรนะนี่ก็เนี่ยเขาจะตัดน้ำเลี้ยงของเขาเอง ถ้าไม้สายโบราณเห็นป่ะพอมันเป็นราน้ำค้างเขาตัดน้ำเลี้ยงออกเองเนี่ยเห็นป่ะ พอเขาเป็นราน้ำค้างเขาตัดน้ำเลี้ยงเลยนะครับเนี่ยกิ่งก้านใบใหม่เขาก็จะมาเนี่ยเขาจะตัดน้ำเลี้ยงเห็นไหม เนี่ยต้นไหนที่ไอ้ใบไหนที่มันไม่มีราน้ำค้างเขาจะอยู่เห็นไหมเนี่ยเราเอามือแตะนิดเดียวเขาก็หลุดแล้วเนี่ยเพราะเขาตัดน้ำเลี้ยงเขารู้ว่ามันคือเชื้อโรคเขาก็จะตัดออก ไม่ได้ดึงแรงนะเนี่ยเราแค่จับจับอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยถ้ามันเป็นราน้ำค้างเขาจะ พอมันเขาเรียกอะไรเหมือนตัว มีเชื้อโรคอ่ะเขาจะสลัดออก เนี่ย สวยไหม ทรงสวยมากเมนสวยเนี่ยขอห้าร้อย นี่ก็สวยเนี่ย นี่ ขอห้าร้อย เอ้ยอันนี้ไม่ใช่เว้ย งงละเคยขายข้างล่างดิขอห้าร้อยนี่มันขอเจ็ดร้อยเนี่ยห้าร้อยนี่ อ่ะไปไปดูกันนี่ สวยไหมอยู่ในกระถางสิบแปดนิ้วนะทรงสวยมากมองโตมองกล้องไม่เห็นนะ มัน มันสะท้อนแสงนี่ ขอห้าร้อยนี่ นี่ก็ทรงสวยขอห้าร้อยอันนี้แตกปะการังด้วยนี่ขอห้าร้อยสวยมาก โตมองกล้องไม่เห็นนะ ครับนี่นี่ขอห้าร้อย นี่ขอห้าร้อย กี่ต้นอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้าสามพัน หกต้นใช่ไหม หนึ่ง สองสาม สี่ นกกระแตแต้แวด ร่อนละร่อนละ อ่า แสดงว่าเขาเลี้ยงลูกอยู่ตรงนั้น สี่ ห้า หกหน้าวังนะโอ้โหต้นใหญ่มากหก สามพัน เอ่อต้นโคตรใหญ่อะนะครับขายปล่อยเลยใครจะเอาเอาสองพันค่าส่งให้บางโตร้อยหนึ่ง นะครับ นี่ แม่ไม้เพาะเม็ดดอกชั้นเดียวนี่สูงเป็นเมตรเลยนะ ไอ้สูงเป็นเมตรเนี่ยบางตัวต้องขอค่าส่งร้อยหนึ่งก่อนนะค่าส่งแม่งเกิน ค่าส่งแม่งบางบางต้นนี่สามร้อยกว่านี่ตัวนี้สวย นี่สูงเป็นเมตรเลยนะยังไม่ได้ตัดทดไม่ตัดทดอะนะครับใครเอาไปค่อยเอาไปตัดแล้วกันสวยมากดอกใหญ่ นี่อีกอันนี้เป็นดอกซ้อน อันนี้เป็นดอกซ้อนสามชั้นดอกใหญ่มากนี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นดอกซ้อนเออนี่ เนี่ยสามต้น นี่ก็เหมือนกันนี่นี่นี่ดอกมาแล้วนี่เป็นดอกซ้อน เนี่ยเห็นไหม นี่นี่ สวยมากเป็นกำมะหยี่ด้วยเนี่ย เนี่ยต้นละเจ็ดร้อย เนี่ย ต้นละเจ็ดร้อย นี่นี่ก็เหมือนกันนี่ชั้นเดียวนี่ก็สวยนี่ก็เจ็ดร้อย ดอกสวยมาก ไม่ตัดนะไม่ตัดทดนะคือไม่ตัดทด ไม่ตัดทดอะไรทั้งนั้นน่ะพี่ๆเพื่อนๆซื้อไปค่อยไปตัดไปทำเอาไม่ไม่ไม่ตัดให้ใครทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้าบอกว่าตัดขายวันนั้นน่ะโอ้โหจะเอาจะเอา บางตัวก็มาคิดอ้าวแล้วไอ้คนที่ซื้อซื้อต้นไปทั้งต้นเหรอวะเท่ากับว่ามันโดนตัดคือโดนตอนไปแล้วอ่ะผมบางตัวก็เลย เสียความรู้สึกเปล่าๆนี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแคปหน้าจอมาแล้วกันนี่โหอันเนี้ยสวยมาก สวยเวอร์ อันเนี้ยมันมีสองชั้นนะดูดิ เดี๋ยวดูเขาให้ดอกดิเนี่ยต้นเดียวเจ็ดร้อย เนี่ย เจ็ดร้อยค่าส่งเอามาร้อยหนึ่งเป็นไม้เพาะเม็ดนะเป็นต้นแม่เลยนะ คือมีต้นเดียวอ่ะมีสี่ละต้นเห็นป่ะส่งนี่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 ดอกใหญ่มาก เป็นต้นแม่เนี่ย นี่มีสี่ละต้น นะครับเป็นต้นแม่นี่เจ็ดร้อย นี่ แม่จะอยากให้ดูดอกนี้ต้นเนี้ยดอกเยอะมากนี่เจ็ดร้อย ค่าส่งร้อยหนึ่งต้นเอียงเลย ไป ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดทดอะเอียงก็ปล่อยมันเอียงไป นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆซื้อไปแล้วมันไม่ได้ทั้งหมดนี่ดูดิสวยไหม นี่เจ็ดร้อย สวยมากต้นเดียวเจ็ดร้อย ค่าส่งเอามาร้อย นะครับนี่เป็นเป็นต้นแม่นะ สามต้นขอสองพันพอ อันนั้นก็เป็นเพาะเม็ดเหมือนกัน เนี่ยเพาะเม็ดเหมือนกันนี่ไม้เพาะเม็ดเต็มสองปี๊บรากเยอะมากทำรากไว้นี่ เป็นดอกแดงเป็นกำมะหยี่แบบนี้ ดูให้ดอกเยอะอย่างนี้ ใบด่างด้วยนะ ใบด่างด้วย ใบด่างเองตามธรรมชาตินะ นี่ใบนี่เป็นนี่ เนี่ยขอห้าพัน นะครับค่าส่งก็สองร้อย เต็มสองอ่ะเต็มสองปี๊บลากลากตัดแต่งด้วย นะครับลากแต่งด้วยนี่แล้วก็ดอกให้แบบนี้นะ นี่ก็ไม่เคยตัดทดเหมือนกันนะนะครับนี่เห็นป่ะใครจะเอาก็เอาไปทั้งต้นเป็นใบด่างแบบนี้นะ ให้ดอกดีแบบนี้นะนี่ อันนี้ก็ขอห้าพันนะครับค่าส่งก็ขอสักสองร้อย มาแล้วเหลืองตัวนี้ สวยไหมนี่เนี่ยขอเจ็ดร้อย อันนี้เป็นแดงอุดมทรัพย์อันนู้นเป็นม่วงศักดานะครับ ต้นละเจ็ดร้อย ต้นละเจ็ดร้อยใครจะเอาทักมานะครับต่อญี่ปุ่นก็สามต้นก็สามต้นนี้ขอพันห้านะครับนี่ราชินีราชินีเพาะเม็ดต้นนี้ใครจะเอาขอพันเดียวค่าส่งร้อยหนึ่งโอ้เต็มกระถางสองปี๊บแล้วนะครับใครจะเอาพันเดียวขอค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ต้นเล็กๆอันนี้ต้นละห้าร้อยอันนู้นกิ่งตอนราชินีสายคงประทานร้อยเปอร์เซ็นต์โน่นกิ่งกิ่งชำอนาคอนด้าสามเสาเดี๋ยวค่อยดูจะทำให้สวยเลยนี่อนาคอนด้ากับยักษ์ญี่ปุ่นต่างกันอย่างนี้นี่ยักษ์ญี่ปุ่นจะใบจะแบบนี้ดูดิมันกินสมบูรณ์แข็งแรงนี่อนาคอนด้าจะใบแบบนี้ดูมันจะแหลมเห็นไหมกล้องเห็นไหมเนี่ยนี่นี่ยักษ์ญี่ปุ่นใบมันจะป้านนี่ความแตกต่างนี่อนาคอนด้านี่ยักษ์ญี่ปุ่นต้นนี่อนาคอนด้ามันจะเป็นลายเป็นแบบงูงูหน่อยอะยักษ์ญี่ปุ่นจะเป็นแบบทรงเรียบร้อยหน่อยนะครับดูดูดูลำก็ลายมันจะขึ้นคนละลายใบมันจะขึ้นอย่างคนละอย่างนี่อนาคอนด้านี่ยักษ์ญี่ปุ่นนี่ดูไว้เลยนะนี่ยักษ์ญี่ปุ่นใบมันจะแหลมเรียวอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ใบมันจะแหลมเรียวอย่างนี้
ห้าบาทมาลองชิมกันได้นะครับ
เอออนาคอนเออยักษ์ญี่ปุ่นใบมันจะป้านออกอย่างนี้
น้ำเฉาก๊วยนมสด
นี่ต้นดำอันนี้ก็ดำเหมือนกันนะอันนี้ทำอันนี้มันโตตัดมาตัดมันมีสามกิ่งเลยตัดเลยตัดจะทำกิ่งจะทำชำให้มันเป็นกิ่งตอนให้มันเป็นสามสามอย่างเงี้ยสามสหายอันนี้เลี้ยงให้สูงเลยอันเนี้ยเมตรห้าสิบแล้วบางโตว่าแม่งจะสองเมตรเอานะเพราะว่ามันสูงกว่าบางโตอ่ะเพราะมันมันวางเอาตีว่าเมตรห้าสิบเกินแล้วกันเนี่ยนะครับดูดิดอกสวยมากต้นไม้เฉลย <laughs> เออเห็นปะเขาอยู่กับบางโตก็สวยงามไปอยู่กับเจ้าของเก่าเป็นรอยเป็นอะไรเขายกทิ้งอยู่บางโตบางโตเอามาเลี้ยงก็สวยเลยนะครับก็แล้วแต่จิตใจคนไม่เหมือนกันบางโตเลี้ยงไม้เพราะรักนะครับจะลำบากจะยังไงมึงจะสวยไม่สวยไม่รู้กูเลี้ยงเพราะแบบมันจะได้อยู่กับเรานานๆนี่มันนะมีอีกสามสี่ต้นนะเดี๋ยวรอให้มันใหญ่ก่อนดีกว่ายังไม่ขายเก็บให้มันใหญ่ก่อนเพราะว่าขายตอนนี้มันพี่ๆเพื่อนๆต่อราคาเยอะบางตัวก็ไม่ขายนะครับนี่ดูดิมาแล้วนี่มันเป็นไม้แบบเป็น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 ครูของต้นไม้อ่ะครูของชวนชมทั้งหมดอ่ะเพชรบ้านนาเนาะแต่มันกลายเป็นแบบต่อราคากันอย่างวันนั้นบางตัวอะไรนะบางตัวขายต้นละพันขอสองต้นพันห้าอย่างเงี้ยไม่ขายเก็บไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีเยอะมันไม่ได้เกะกะอะไรเก็บไว้โอ้ยเดี๋ยวก็ขายไม่ได้ถ้าใครที่ติดตามคลิปบางโตมาเพชรบ้านนาบางโตบางโตลงขายไปกี่ต้นแล้วล่ะอันนี้คือที่เนี่ยก็คือขายไปแล้วถ้าบอกปล่อยขายปุ้มมันก็ไปหมดแต่บางโตบอกไม่เอาไม่ได้ต้นละพันบางโตก็ไม่ขาย อ่าก็คนที่จะซื้อก็คือเขาพร้อมซื้อเขาไม่ได้พร้อมต่อเขาพร้อมที่จะซื้อต้นไม้ไปเลี้ยง เขาไม่ไม่พร้อมที่จะมานั่งต่อราคายิบย่อยหรอก นะครับเพราะว่าคนที่ซื้อชวนชมไปเลี้ยงเนี่ยบางโตกล้าพูดได้เต็มปากเลยเขามี ทุกคนอ่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนอ่ะมีสตังค์ นี่ดูลาน้ำค้าง สลัดออกหมดแล้วเดี๋ยวใบใหม่มันก็ขึ้นพี่ๆทุกเพื่อนๆทุกคนอ่ะซื้อชวนชมบางโตไปเลี้ยงอ่ะร่ำรวยมีสตังค์กันทั้งนั้นน่ะ เงินห้าร้อยพันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก นะครับไม่ใช่แบบ ทำงานค่าแรงรับจ้างวันละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบแล้วจะมาซื้อต้นไม้สักต้นหนึ่งเงี้ยมันก็ไม่ใช่ป่ะ บางคนมีเงินในบัญชีธนาคารเป็นสิบสิบล้านเป็นพันพันล้านเป็นร้อยร้อยล้าน ซื้อต้นไม้บางโตต้นหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องสิวๆมากเลยเหมือนทำตังหายอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะ เอาแค่เงินเขาเรียกอะไรเงินปันผลมาซื้อก็ ซื้อต้นไม้บางโตได้ทั้งร้านแล้ว นะครับเพราะนั้นน่ะอย่าต่อราคาบางโตเยอะเลยบางโตเอาตังสตังที่พี่ๆเพื่อนๆให้มาค่าต้นไม้อ่ะ มาทำต้นไม้ต่อไม่ได้เอาไปใช้อะไรหรอกก็เห็นเห็นอยู่ แล้วขายเลี้ยงมาตั้งนานขายต้นละห้าหกร้อยอ่ะเนาะ มันก็ถูกแสนจะถูกอ่ะ นะครับ เพราะนั้นก็ให้ให้ให้ราคาบางโตซะหน่อยให้บางโตได้ทำมาหากินต่อไปได้แบบ ไม่อัตคัดมากอ่ะบางโตไม่ได้ขออะไรมากหรอก ขอแค่ให้บางโตดำรงดำรงอยู่ได้ให้มีร้าน ขายของโชว์ต้นไม้สวยๆได้ดูดิพุ่มกิ่งก้านมันมันสวยมาก นี่บางโตยืนดูเขาอยู่ ทรงสวยมาก นี่ต้นหนึ่งให้จะเป็น จะเป็นแนวต่อไป อันนี้มันเพิ่งตัดเพิ่งตัดทดมีดเดียวไงมันเลยยังยังยังพุ่มเล็กอยู่ก็ก็เลยขายแค่แปดพันนะ อันนู้นขายสองหมื่นเอ้ยสองหมื่นหรือสามหมื่น จำไม่ได้หรอกขายไปราคาก็จำไม่ได้ นะครับนี่ขอห้าพันไม้เพาะเม็ดดอกสวยมากใบด่างทั้งต้นด้วย นะครับใครจะเอาก็ทักมาหนุน ยักษ์ญี่ปุ่นทรงสูงยืนอยู่สามต้นนะใครจะเอาก็ขอพันห้าพอ ค่าส่งออกมาร้อยหนึ่งต้นเดียวขอเจ็ดร้อยก็มีมานำเสนอเท่านี้สวยเนาะ แดดมันแรงนะ มันโต แดดแรงมากๆแล้วกล้องมันจะน็อกที่พยายามเดินหลบร่มไม่ใช่อะไรนะ แดดแรงมากๆกล้องมันจะน็อกเอานะครับพอมันน็อกแล้วมันคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย เนี่ยต้นละเจ็ดร้อยสามต้นนี้ขอสองพันส่งฟรีด้วย แล้วดูทรงเนี่ย สวยใหญ่แล้วให้ดอกดูดิสมบูรณ์แข็งแรงมาก สวยมากนะครับไม่ไม่ขี้เหร่ไม้บางตัวไม่ขี้เหร่ อ่ะ สี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยมีชุดที่หนึ่ง ใครจะเอาทักมาเด้อนะครับนี่ ชุดที่หนึ่ง นี่ชุดที่หนึ่งสี่ต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยชุดที่สองแดงพญาเพิ่มทรัพย์ไม้ตัวนี้ เหลืองทรัพย์เจริญเอ้ยอันนี้เหลืองระฆังทองแล้วก็ขาวเนื้อนวลชุดที่สามนี่ตัวนี้มีสี่สี อันนี้เป็นแดงดอกใหญ่ๆชมพูแล้วก็อันนั้นมีสองสีนี่ชุดที่สาม มีอยู่สามชุด <coughs> ใครรับทั้งสามชุดแถมสองต้นนี้ให้ ขอค่าส่งก็ชุดละร้อยนะ นะครับ เท่ากับไม้ปี๊บ ไม้ปี๊บสามต้นพันก็มีชุดสองยังอยู่ แหมยืนเท่สง่าเนี่ยชุดสองยังอยู่ ชุดสามยังอยู่ นะครับชุดห้ายังอยู่ชุดหกยังอยู่นะครับใครจะเอาก็ทักมา หน้าวางก็ตรงนั้นน่ะหกต้นนั้นเอาไปสองพันพอ นะครับ อ่าเอาแค่นั้นก่อนตะกี้ลืมดูตรงนั้นมันก็มีอีกแหละแต่บางโตเอาเอาแค่นั้น นะครับก็วันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรก็ทักทายมารักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าเนรคุณกับผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณต่อเราใครที่คอยช่วยเหลือเราให้เราในวันที่เรายากลำบากนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรคขวากหนามแล้วก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ